ารพาณิชย์สวยๆใกล้ถนนบายพาสขอนแก่น ทำเลดีมากค่ะ สวัสดีค่ะ มาดามโอที่ดินสวยนะคะ มาพบกับโออีกแล้วทางช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูกนะคะ วันนี้นะคะโออยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ อยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ มีที่ดินพร้อมอาคารพาณิชย์นะคะ อยู่ที่หนึ่งนะคะที่จะขายก็อยู่ไม่ห่างจากมหาวิทยาลัยนะคะ ถ้าเดินทางไปตามถนนมะลิวัลย์หน้ามหาวิทยาลัยนี้นะคะ แล้วก็เลี้ยวไปตามถนนวงแหวนรอบเมืองขอนแก่นนะคะ ก็เพียง สิบ นาทีนะคะ ก็ถึงที่ดินเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เราจะเริ่มเดินทางจากตัวเมืองขอนแก่นนะคะ ไปตามถนนมะลิวัลย์ค่ะ แล้วเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะคะ เข้าสู่ถนนวงแหวนรอบเมืองขอนแก่นนะคะ เราจะตามป้ายนครราชสีมาไปเบี่ยงไปทางซ้ายนะคะ แล้วก็เตรียมชิดขวาค่ะ เพื่อที่จะกลับรถค่ะ อ่า พอถึงจุดกลับรถนะคะ เราก็กลับรถตรงนี้เลย แล้วก็ขับตรงต่อไปนะคะ อีกสักเล็กน้อยนะคะ จะมีทางเลี้ยวซ้ายนะคะ ตรงเทศบาลบ้านเป็ดนะคะ ตรงนี้จะเป็นชุมชนค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ ตรงเซเว่นนี่นะคะ เลี้ยวซ้ายเลย แล้วก็จะขับต่อไปอีกประมาณกิโลกว่าๆนะคะ ผ่านสถานีตำรวจไปนะคะ ไม่ไกลก็จะถึงแล้วค่ะ แล้วโอก็มายืนอยู่ที่อาคารพาณิชย์ตรงที่เราจะขายแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดนะคะ อำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นนะคะ นี่ก็จะมีเนื้อที่รวมในโฉนดนะคะ ของที่ดินแปลงนี้ แปดสิบเจ็ด ตารางวานะคะ หน้ากว้างของที่ดินนะคะ กว้าง ยี่สิบเอ็ด เมตรนะคะ แล้วก็มีความลึกด้านหนึ่งนะคะ สิบห้า เมตรนะคะ ลึกด้านหนึ่ง ยี่สิบ เมตร แล้วก็ด้านหลังมีความกว้าง ยี่สิบ เมตรค่ะ ถนนที่อยู่ตรงด้านหน้าอาคารพาณิชย์นี้นะคะ มีคนสัญจรไปมาเยอะแยะนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเส้นทางลัดนะคะ เพื่อที่จะไปเทศบาลบ้านทุ่มได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปผ่านรถติดตรงถนนมะลิวัลย์นะคะ ถ้าหากว่าจะมาจากเทศบาลบ้านทุ่มนะคะ ทางฝั่งนี้เนาะ ก็มาทางถนนเส้นนี้เลยนะคะ แล้วก็ทะลุไปฝั่งนี้จะเป็นถนนบายพาสนะคะ แล้วก็ลัดเข้าเมืองไปเลยค่ะสำหรับพื้นที่ด้านนอกของตัวอาคารนะคะ ด้านหน้าก็จะมีรั้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยสามารถเปิดรั้วได้หมดเลยนะคะ รั้วด้านหน้านี่ให้ดูนะคะ ก็จะเป็นรั้วอลูมิเนียมนะคะ เปิด เปิดด้านนี้ก็เปิดได้ค่ะนะคะ ด้านนี้ก็เปิดได้นะคะ ส่วนทางโน้นนะคะก็จะมีอีกประตูหนึ่งนะคะ ซึ่งด้านข้างเนี่ยเขาจะทำเอาไว้เป็นที่จอดรถอยู่แล้วนะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่ว่างนะคะ เอาไว้เป็นพื้นที่ใช้งานอเนกประสงค์ได้อีกนะคะ ตรงนี้เป็นประตูของห้องครัวนะคะ ที่ทะลุออกมานะคะ สามารถตั้งโต๊ะอาหารรับประทานอาหารตรงนี้ได้เลยค่ะ สำหรับตัวอาคารนี้นะคะ ก็จะมีหน้ากว้างถึง สิบ เมตรเลยนะคะ ความลึก สิบเอ็ด เมตร เท่ากับว่าแต่ละชั้นนะคะ ก็จะมีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตรนะคะ และอาคารทั้งอาคารนี้นะคะ จะมี สี่ ชั้นรวมดาดฟ้านะคะ ก็จะมีพื้นที่ใช้สอยรวมทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบ ตารางเมตรเลยค่ะส่วนภายในนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยห้องนอนนะคะ สี่ ห้องนอนนะคะ สาม ห้องน้ำ แล้วก็มี หนึ่ง ห้องครัวนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันเลยค่ะ
อันนี้เราก็จะพาเข้ามาชมข้างในตัวอาคารกันนะคะ พอเข้ามานะคะก็จะเป็นห้องโถงนะคะ กว้างเลยนะคะ แล้วเราก็เปิดประตูเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะคะ ทางด้านซ้ายจะเป็นห้องน้ำนะคะ เราก็จะมีห้องครัวอยู่ทางด้านขวามือนะคะ อ่า อันนี้ก็เป็นส่วนของห้องครัวนะคะ ภายในห้องครัวนะคะก็สวยงามนะคะ นี่นะคะ บิวอินเรียบร้อยเลย อ่า แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูชั้นสองกันบ้างนะคะ ชั้นสองเนี่ยก็จะมีห้องนอนด้วยนะคะ บันไดก็สวยค่ะ ตรงนี้เนี่ยเจ้าของเขาใช้งานน้อยมากเลยนะคะ คือนานๆจะได้มาอยู่นะคะ แต่ก็ดูแลเอาไว้ดีมากๆ สภาพก็เหมือนเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ อันนี้คือส่วนของชั้นสองจะมีห้องนอนสองห้องนอนนะคะ แล้วก็เป็นโถงโล่งๆนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ ชั้นสามก็จะเหมือนกันกับชั้นสองเลยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดู ก็ห้องนอนแต่ละห้องนะคะ ก็จะมีแอร์ทุกห้องเลยนะคะ แถมแอร์ให้ทุกตัวเลยนะคะ ชั้นล่างที่เรามานะคะ ตรงชั้นหนึ่งก็จะเห็นว่ามีแอร์อยู่ด้วยสองตัวนะคะ ตรงห้องโถง อันนี้เรากำลังจะขึ้นไปดูบนชั้นสามนะคะ ชั้นสามนี่เดี๋ยวจะให้ดูภายในห้องนอน ภายในห้องน้ำนะคะ ซึ่งแต่ละชั้นนะคะ ห้องน้ำก็จะเหมือนกันหมดนะคะ ห้องนอนก็เช่นกันค่ะ นี่นะคะ ผ่านประตูห้องนอนสองห้องตรงนี้มานะคะ ห้องน้ำก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ สวยงามนะคะ ปูกระเบื้องทั้งส่วนพื้นแล้วก็ผนังนะคะ เต็มพื้นที่เลยค่ะ เหมือนกันทุกห้องค่ะ อันนี้คือส่วนของห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันทุกห้องนะคะ ก็คือจะมีกระจกนะคะ ประตูกระจกเปิดออก ไปยืนริมระเบียงได้นะคะ เหมือนกันเลย เหมือนทุกห้องเลยนะคะ พื้นที่ใช้สอยของห้องนอนนะคะ มีขนาด ยี่สิบเอ็ด ตารางเมตรค่ะ ห้องกว้างนะคะ แล้วก็ ประตูกระจกนี้นะคะ ก็ทำให้ไม่อึดอัดด้วยนะคะ สามารถเดินออกมาสูดอากาศที่ริมระเบียงได้ค่ะ นอกจาก แอร์แล้วนะคะ ผ้าม่านนะคะ ก็แถมให้ด้วยเลยนะคะ อันนี้ม่านเขาก็สวย พอเราออกจากห้องนอนมานะคะ ยังมีพื้นที่ใช้สอยเหลืออีกอะค่ะ โล่งๆอะนะคะ แล้วก็แต่ตกแต่งนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเราทีนี้เราจะขึ้นไปดูชั้นสี่บ้างนะคะ ชั้นสี่เนี่ยจะเป็นส่วนของดาดฟ้าค่ะ พอขึ้นมาถึงตรงนี้นะคะ ก็จะมีพักนิดนึงนะคะ แล้วก็มีพื้นที่อีกเล็กน้อยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ สวยๆ แล้วก็เปิดประตูออกไปตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของดาดฟ้าแล้วค่ะ หลังนี้ตกแต่งสวยงามมากนะคะ สวยงามตั้งแต่ชั้นหนึ่ง ตั้งแต่รั้วนะคะ ยันดาดฟ้าเลยนะคะ ปูกระเบื้องสวยมากค่ะ ตอนที่เรามาถ่ายทำนี้ก็ฝนกำลังตกอยู่นะคะ ระเบียงดาดฟ้าเราเนี่ยนะคะ ก็จะมีส่วนที่มีหลังคานะคะ กันฝนให้ด้วย ก็คือตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปคุยรายละเอียดข้างล่างต่ออีกนะคะ
ตรงอาคารนี้นะคะก็เป็นเขตชานเมืองนะคะ แต่ก็อยู่ไม่ห่างจากตัวเมืองมากนะคะ มีสถานที่สำคัญสำคัญในตัวเมืองขอนแก่นก็จากตรงนี้ก็ไม่ไกลนะคะ อยู่ห่างสนามบินขอนแก่นนะคะ เพียงแค่ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ อยู่ห่างห้างเซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ เพียง สิบ กิโลเมตรนะคะ ห่างมหาวิทยาลัยขอนแก่น สิบเอ็ด กิโลเมตร แล้วก็ห่างจากโรงพยาบาลศรีนครินทร์ สิบสาม กิโลเมตรค่ะ ถ้าหากว่าเราเดินทางนะคะจากซอยนี้ออกไปนะคะ ไปยังถนนบายพาสนะคะ ก็จะเป็นระยะทางเพียงแค่ สอง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตรงปากซอยก็จะมีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะคะ แล้วก็จะอยู่ห่างจากสถานีตำรวจนะคะ เพียงแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรค่ะ อยู่ในซอยนี้เหมือนกันนะคะ และถ้าออกไปทางถนนบายพาสนะคะ ก็จะมีวิทยาลัยพยาบาลนะคะ ซึ่งอยู่ตรงถนนบายพาสนะ ห่างจากตรงนี้ สอง กิโลเมตรค่ะ เอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ หรือเอกสารนสสี่จนะคะ ก็สามารถโอนซื้อขายได้อย่างถูกกฎหมายที่กรมที่ดินนะคะ จะขายในราคายกแปลงนะคะ รวมอาคารพาณิชย์หลังใหญ่นี้นะคะ สิบสอง ล้านบาทนะคะ ราคานี้นะคะ ค่าโอนและค่าภาษีนะคะ จ่ายคนละครึ่งระหว่างคนซื้อและคนขายนะคะตรงนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ มันจะเหมาะเป็นทำเลที่เหมาะทำธุรกิจได้หลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โรงเรียนสอนพิเศษนะคะ เป็น คลินิกนะคะ คลินิกทันตกรรมนะคะ หรือว่าร้านค้าต่างๆนะคะ ทำได้มากมาย เนื่องจากตรงนี้อยู่ชานเมืองนะคะ ไม่ไกลเมือง ไม่ได้อยู่ในเมืองที่แออัดด้วยนะคะ ถ้าหากใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดต่อโอได้ที่ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม ห้า หก ห้า เก้า หนึ่ง นะคะ หรือ Line ไอ ดี มาดามโอนะคะ M A D A M E O H นะคะ ฝากติดตามช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูกด้วยนะคะ และถ้าหากว่าใครนะคะจะให้โอรีวิวที่ดินแปลงไหนนะคะ ติดต่อโอได้โดยตรงที่ Line ไอ ดี มาดามโอได้เลยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆก่อนใครค่ะ วันนี้นะคะ โอก็คงจะต้องลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาดีๆ คลิปหน้าค่ะ